สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ก็คลิปใหม่ อี พี ใหม่นะฮะของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะครับก็มีใหม่ปนเก่านิดๆหน่อยๆนะฮะลองชมกันดูนะพี่นะชมชอบชิ้นไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะพี่นะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็นไลน์แอดนะฮะก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็มีของเข้ามาไม่เยอะนะพี่นะมีอยู่สักยี่สิบกว่าชิ้นได้นะครับ อ่าวันนี้ผมลดแสงสว่างลงนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าลองไล่ดูคลิปแล้วนะครับเนาะบางทีสว่างเกินพระมองไม่เห็นเนื้อเลยนะครับอ่ะวันนี้ปรับแสงให้ต่ำลงมานิดนึงนะฮะก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างภาพธรรมชาตินะสีธรรมชาตินะครับอ่ะสวยๆเลยนะครับนะชิ้นแรกวันนี้นะครับ เป็นองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นละอาหลวงปู่เผือกนะพี่นะหลวงปู่เผือกขุสะเล็กนะครับ อ่าหลวงปู่เผือกขุสะเล็กนะครับเนื้อหาดีนะพี่นะนี่ครับเนื้อหาแบบสวยๆเลย อ่ะถ่ายแสงธรรมชาติแบบนี้สวยเลยนะพี่นะอ่าจัดไปนะครับนะดูชอบนะพี่นะวันนี้มีราคาสี่ร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเนาะอ่ารายการนี้รายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ หลวงปู่ทวดครับผมองค์นี้เป็นทวดเนื้อขาวนะฮะทวดเนื้อขาวก็เป็นวัดปราสาทบุญญาวาสนะพี่นะอ่าปีผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจปีนะฮะ แต่ว่าเนื้อแบบนี้ไม่หนีแน่นอนครับเนี่ยฮะหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ อ่าก้นกลมนะ อ่ะรายการที่สองนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามครับผมองค์นี้นะฮะเป็นพระซุ้มกอนะครับลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะซุ้มกอข้างกนกพิมพ์ใหญ่นะฮะลงรักเก่าๆแบบนี้นะครับมาพร้อมตลับยังไม่ได้แกะนะพี่นะนี่ครับ รายการที่สามนะครับสี่ร้อยบาท ภาพเพิ่มเติมภาพนิ่งๆทักมาคุยกันได้เลยนะพี่นะ อ่ะนี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับผม องค์นี้เป็นพระผงนะฮะพระผงสมเด็จนะครับผมปกโพนะฮะอ่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนตัวผมนะผมดูเป็นสมเด็จพระญาณสังวรสร้างนะครับเพราะว่าบ้านนี้ได้มาได้สมเด็จพระญาณสังวรมาหลายองค์นะครับ นี่ฮะยศสนะฮะชื่อย่อเขานะเขาบอกเจ็ดรอบนะครับพิมพ์เล็กผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับอ่าส่วนตัวก็คิดว่าใช่นะฮะเพราะว่าพิมพ์นี้เหมือนจะผ่านผ่านตามาเหมือนกันนะครับ อ่ะยศสนะน่าจะใช่นะครับเนาะเพราะว่าได้มาหลายองค์เลยยศสบ้านนี้นะครับ อ่าถ้าพิมพ์พิมพ์นี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีสี่สิบนะครับ ก็ลองดูนะพี่นะถ้าใช่ถ้าสนใจหรือว่ารู้จริงรู้ที่จัดไปเลยพี่นะฮะสี่ร้อยบาทนะครับเนาะอย่างนี้แบบดูง่ายเลยนะฮะ พระดูง่ายนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับผม อ่ะเป็นองค์นี้นะฮะมาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะครับจากวัดนะฮะนี่ครับผมห้าสิงหาสองห้าสามสองนะครับเป็นสมเด็จนางพญาคุณากรนะฮะหรืออ่า ก็คือสมเด็จพระญาณสังวรสร้างนี่แหละนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับปีสามสองนะครับอ่ะนี่ครับเหรียญเดิมไม่เคยโดนมือเลยนะฮะนี่ครับผมแกะมาให้ดูแบบนี้เลย สวยนะครับนะพระสร้างมาสวยเลยนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับเนาะยสส ปีสามสองออกวัดบวรนะพี่นะวัดบวรนิเวศนะครับ แบบนี้เดี๋ยวแบบแท้ดูง่ายเลยนะฮะแท้แบบนี้น่าเก็บด้วยนะครับ มาพร้อมซองเดิมๆนะไปพร้อมซองเดิมๆนี่แหละนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมชมได้นะฮะสอบถามได้เลยนะครับอ่ะสี่ร้อยนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระอุปคุตนะครับเนาะหรือบางคนเนี่ยเขาบอกผมว่าเป็นฤาษีนะฮะฤาษีนะครับเนาะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ อ่ะนี่นะครับหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะ เออเอาดูชอบจัดไปนะครับผมเอา สี่ร้อยพอพี่นะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ องค์นี้หายากนะพี่นะหายากละนะครับรายการที่เจ็ดนะฮะเป็นพระกุวัดถ้ำเสือนะครับองค์นี้นะฮะดักแด้นะพี่นะบางคนเขาก็เรียกพิมพ์ดักแด้เนาะจริงๆก็ก็เป็นพระนะฮะเป็นพระนะครับพระกุวัดถ้ำเสือนะฮะเนื้อดินนะครับองค์นี้สวยมากพี่นะฮะเนื้อเดิมๆแห้งๆเลยนะครับไม่ค่อยได้เจอนะพิมพ์นี้นะครับเดี๋ยวนี้หายากละอ่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักไปแล้วนะครับ เนี่ย ดินเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะเก่าๆสวยๆนะครับอยากได้ภาพเพิ่มเติมทักมานะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ชมนะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยพี่นะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่แปดครับ ขออนุญาตออกนิดนึงนะครับองค์นี้เป็นพระหูยานนะพี่นะหูยานนะครับ เนื้อเป็นเนื้อชินนะฮะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เอาดูชอบจัดได้เลยนะพี่นะเอาสี่ร้อยพอนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ พระสมเด็จนะฮะองค์นี้นะครับนะเป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับพระสมเด็จวัดเกตนะฮะ นี่ครับผมเนื้อหาสวยๆเดิมๆเลย อ่ะสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูชอบก็จัดเลยนะพี่นะ สี่ร้อยบาทพอพี่นะฮะเอาไปสี่ร้อยนะครับ รายการที่เก้านะพี่นะสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ ตรงนี้เป็นพระปิดตานะฮะ พระปิดตานะครับ เนื้อไปทางสำริดเงินนะฮะเนื้อไปทางสำริดเงินห่วงในตัวนะครับเป็นห่วงหล่อนะติดมากับพระแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เก่าสวยนะพี่นะเก่าสวยเลยนะครับรายการนี้ผมเอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จนะฮะองค์นี้นะครับนะพระสมเด็จนะครับ อ่าเขาบอกฐานคู่หูขีดนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นฐานล่างนะฐานคู่นะครับเนาะแล้วก็มีหูขีดนะฮะ เออแบบนี้นะครับเนื้อหาก็ใช้ได้นะพี่นะถือว่าเก่าสวยนะครับ เก่าสวยนะฮะ เอาดูชอบจัดไปนะพี่นะผมเอาสี่ร้อยพอพี่ราคานี้นะฮะแบ่งปันกันไปเลยนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับพระสมเด็จนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ เหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะพี่นะอ่าหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานนะฮะ นี่ครับหลังเสือนะพี่นะ พระปานคลองด่านนะครับ เหรียญหลังเสือนะฮะ อ่ะดูชอบจัดได้พี่สี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ หลวงพ่อเงินครับผมองค์นี้นะฮะหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะสึกจัดสึกแบบจนไม่เหลืออะไรเลยนะฮะน่าจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่เนื้อหาดีนะครับเนาะเนื้อหาแกะทองนะฮะ นี่ครับคราบน้ำตาลนะขึ้นคุมนะครับแล้วก็มีน่าจะมีการ เนี่ยเป็นคราบทองนะฮะอาจจะอาจจะมีลงรักปิดทองมาก่อนนะครับเนาะนี่ครับ เพราะว่าคราบทองตามซอกนี่เต็มเลยนะฮะแล้วเนื้อหาพระดีมากพี่นะครับมีเกล็ดกระดี่ให้เห็นลำไรเลยนะฮะ รายการที่สิบสามนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ ของมาเยอะนะบางทีไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็พี่ๆก็สามารถจะทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้นะฮะนะเอารูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะรายการนี้นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระร่วงนะพี่นะองค์นี้เป็นพระร่วงรางปืนเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วเลยนะฮะอ่าไขนะครับนะไขขึ้นคุมดีนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เห็นสีแดงนะฮะไม่เห็นคราบสนิมแดงนะครับ อาจจะเป็นเพราะไขด้านหรือว่าสนิมด้านเนาะเป็นไปได้นะฮะ นี่ครับ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ ผมเอาสี่ร้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบห้าครับ ตรงนี้เป็นพระสมเด็จนะครับผมอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นสังคติมีหูนะพี่นะ สังคติมีหูนะครับ เนื้อหาตามภาพนะฮะ เนื้อหาตามภาพนะครับเนาะ มวลสารเม็ดมวลสารสวยเลยนะพี่นะ มวลสารเม็ดมวลสารสวยเลยนะครับ องค์นี้เพิ่งได้มานะพี่นะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยนะพี่นะ เนื้อสวยเนื้อดีเลย อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูเลยแล้วกันนะเนาะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู องค์นี้มันจริงพี่ อ่า อาจจะมองยากนิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่าผม อะไรนะ ผมขยับแสงออกนะครับเนาะ ก็เลยทำให้มองยากนิดนึงนะฮะ อ่ะนี่ครับ ซูมให้ดูกันแบบนี้นะพี่นะ เนื้อเป็นแก้วเลยนะฮะ เนื้อใสเลยนะครับ นี่ครับ หนึกนุ่มมันนะฮะ หนึกนุ่มมันเลยนะครับ มีมวลสารอะไรให้เห็นครบถ้วนดีนะพี่นะ อ่ะ ชอบจัดไปนะพี่นะ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการนี้ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบหกครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระร่วงนั่งนะครับ เขากว้าง อ่า องค์นี้เป็นสุโขทัยนะพี่นะ ส่วนตัวผมดูเป็นสุโขทัยนะครับ เนื้อเป็นชิ้นเงินนะฮะ นี่ครับผมรายละเอียดนะครับ คือเนื้อชิ้นเงินเนี่ยจะมีรอยระเบิดในกุนะครับเนาะ ก็คือมันไม่ได้ระเบิดแตกอะไรนะพี่นะ องค์นี้เขาก็ร่อนกระเทาะผิวนะฮะ เกิดจากพวกออกไซด์พวกอากาศอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ นี่ครับผมด้านหลังนะฮะ ไม่รู้ไปโดนคราบอะไรมานะครับ ได้มาแบบนี้ไปแบบนี้แหละนะฮะ เอาไปห้าร้อยนะพี่นะ สวยแบบนี้นะครับเนาะ จริงๆเป็นพระพิมพ์หน้าเก็บนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอละนะครับ เนี่ยวันนี้ผมได้เนื้อชิ้นมา สามสี่ ชิ้นนะ สวยๆนะครับเนาะ อ่ะ ตามนี้นะพี่นะ เขากว้างนะครับ ดูชอบจัดได้เลยพี่ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่สิบเจ็ดครับ องค์นี้เป็นพระนางพญาเสน่ห์จันทร์เนื้อชินเงินนะครับ ผมบอกเลยว่าองค์นี้พระสวยสมบูรณ์มากฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ หน้าตาจมูกยังโด่งอยู่เลยนะพี่นะ ยังโด่งอยู่เลยนะฮะ แล้วพี่ดูคราบครับ เดิมๆบ้านๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะพี่นะ เก่าจัดเก่าจริงเก่าสวยนะครับ เห็นไหมฮะ เสน่ห์จันทร์เนื้อชินก็หาไม่ได้แล้วนะพี่นะทุกวันนี้ไม่เจอแล้วนะฮะ อ่ะตามนี้ครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะห้าร้อยบาทรูปภาพเพิ่มเติมทักมานะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดครับ เป็นยอดขุนพลนะฮะองค์นี้นะครับเป็นพระยอดขุนพลเนื้อชินนะครับองค์นี้เป็นชินตะกั่วนะพี่นะต้องบอกก่อนนะฮะแจ้งก่อนนะครับเนาะก็คือเป็นชินนะแต่ว่าแก่ตะกั่วนะครับ อ่ะตามนี้นะพี่นะ ยอดขุนพลนะครับ แก่ตะกั่วก็ดีอย่างนะพี่นะพวกนี้พระเขายืดหยุ่นสูงนะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยระเบิดนะครับ เนี่ย เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีนะครับไอ้ขาวๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจากคราบในบนหิ้งมากกว่านะครับน่าจะมาจากคราบบนหิ้งมากกว่าเพราะว่ามันเป็นแป้งเป็นฝุ่นนะฮะเป็นเหมือนพวกอะไรนะเขาเรียกผงธูปพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะผมลองปัดดูละนะครับออกนะพี่นะแต่ว่าออกไม่หมดนะฮะก็เอามาไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าตามนี้นะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับผมยอดขุนพลนะฮะ ยอดขุนพลลพบุรีนะพี่นะอ่าลืมแจ้งที่นะครับเนาะลพบุรีนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับ องค์นี้เป็นพระร่วงครับผมพระร่วงยืนข้างขีดนะฮะหรือนะครับเนาะพระร่วงยืนข้างขีดหรือที่เขาเรียกกันพระร่วงกู่หนองแจงนะครับองค์นี้ก็ สวยนะฮะสนิมแดงขึ้นนะพี่นะขึ้นแบบลำไรลำไรนะครับ แล้วพระ เนี่ยผมจะบอกว่าไงดีมันมันเหมือนเขาเหมือนเขาไปโดนไอ้พวกผงธูปพวกอะไรมาแล้วค่อนข้างนานนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองซูมนิดนึงนะครับอ่านี่ครับเห็นไหมฮะ คราบสนิมแดงมีขึ้นให้เห็นนะพี่นะขึ้นลำไรนะครับไม่ได้คุมทั้งองค์นะฮะแล้วก็พวกคราบไข่นะครับเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยครับองค์นี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะนี่ครับ พระร่วงยืนนะครับพระร่วงยืนข้างขีดนะหรือว่าพระร่วงกุหนองแจงนะพี่นะสุพรรณบุรีนะครับองค์นี้นะฮะไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวนี้อ่ะดูชอบจัดไปพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นพระนางพญานะฮะพระนางพญา องค์นี้เป็นเข่าตรงนะพี่นะเป็นเข่าตรงนะครับ องค์นี้เป็นเข่าตรงนะครับเนาะกุวัดนางนะครับกุวัดนางนะฮะ อ่าเข่าตรงก็มีหลายแบบหลายพิมพ์นะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับเนาะนี่ครับ องค์นี้องค์แรกนะพี่นะออกองค์นี้ออกอ่าสีออกน้ำตาลแดงเทานะครับเนาะน้ำตาลแดงเทานะฮะเนื้อจะนวลหน่อยนะครับเนาะแต่ว่า มีแร่ให้เห็นนะครับแล้วก็พระไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานนะครับก็จะสังเกตง่ายเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าอันนี้ได้มาคู่กันเดี๋ยวเอาอีกองค์หนึ่งให้ดูนะครับเนาะอีกองค์หนึ่งนี่คือคล้องใช้มาศึกเลยนะครับ อ่ะตามภาพนะพี่นะเห็นแล้วนะครับเนาะตามนี้นะพี่นะดูชอบจัดได้เลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมอ่ะนี่ครับเขาต้องเหมือนกันพี่แต่องค์นี้ผ่านการใช้งานนะฮะเนื้อจะออกไปทางโซนมันหนึบนะครับน้ำมันหนึบก็คือแบบอาจจะคล้องโดนเหงื่อมานะครับหรือว่าคล้องใช้มานะครับก็นี่ฮะเนื้อแน่นๆมันๆแบบนี้เลย อ่าตามภาพเลยนะพี่นะ เห็นแบบนี้นะครับนะ เนื้อสวยนะครับ แร่สวยนะครับ ก็ดูได้นะฮะ ชมชอบจัดไปเลยนะครับ เอา ห้าร้อย พอพี่นะฮะ จบแล้ววันนี้นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะ แอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมกัน ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันพี่นะ ชมชอบเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผม สวัสดีครับ